สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม นี่ครับตอนนี้เราได้เก็บของ เตรียมจะย้ายแล้วนะครับผมเก็บของออกหมดแล้วนะครับ ไปรอ รถหัวลากนะครับผม ว่าที่ จะรับเราไปหน้างานนะครับที่ปราสาทนะครับผมหลังจากเมื่อวานก็ ลูกพี่ใหญ่กับหัวหน้า ไปก่อนแล้วนะครับผมสองคัน นะครับ ตอนนี้เราก็ ทำการเก็บของเสร็จก็จะไปแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่ารถมาถึงยังนะครับ ได้ยินเสียงปลาฮุบเมื่อกี้ โอเครอชมนะครับ โอเคตอนนี้ผมมาถึงหน้างานแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ กำลังไปเอาปีก สโลปนะครับที่ติดบุงกีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นผาน ของหัวหน้าใหญ่นะครับผู้คุมงานลืมไว้นะครับ ไม่เอาไปนะครับผมไปแต่ตัวนะครับหัวหน้าเมื่อวาน ส่วนนี้ก็เป็นหน้างานของเรานะครับ ที่ได้เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไป เอายัง ส่วนนี้ก็เป็นบ่อเลขแปดของเรานะครับผม รอกๆนะครับ พาท่านผู้ชมไปชมก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะ เก็บของไปรอ รถนะครับ ไปรอขึ้นรถบัสรถทัวร์ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับบ่อเลขแปดของเรา ภาพโดยรวมครับผม นะครับ เดี๋ยวเราต้อง ต้องเอาหางไปให้หัวหน้าใหญ่ด้วยนะครับผมหัวหน้าใหญ่ลืมลืมหางไว้ไปแต่ตัวนะครับ โอเคเราไปยก ปีกปุงกีกัน นะครับ เมื่อวานลูกพี่บอกว่าเดี๋ยวลุงลุงขอไปก่อนนะครับเมื่อวาน มาให้คนแก่ก่อนนะครับ
หนุ่มๆรอที่หลัง
<laughs> ว่าให้หนุ่มๆไปทีหลังนะครับเดี๋ยวลุงแก่แล้วลุงขอก่อนนะครับว่า ก็เลยให้ไปก่อนเนาะ <laughs> เออ คือบอกขับลงไปข้างล่างเนาะ <laughs> เออ นี่นะครับปีกของเรา โอเคนะครับผมเดี๋ยวขอทำการ
ขอทำการแสดงหน่อยนะจ๊ะ
ค่ะ <laughs> ขอทำการยกก่อนนะครับผม <laughs> เพราะว่าผมกี้อยู่ข้างบนนู่นนะครับไปไม่ถึงนะครับ นะครับตอนนี้เราได้ยกมอเตอร์ไซค์เรียบร้อยแล้ว เราจะเดินออกไปรอข้างนอกนะครับผม ไป เอาสะหอบเหมือนกันครับ รอรอครับเพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อวาน ตอนเย็น อาบน้ำแล้วหล่อขึ้นเยอะ เราก็จะจอด ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ารถยังมาไม่ถึง รอรถมาถึงเราก็เดินออกไปทีเดียวเพราะทางมันแคบครับ เราไปจอดตรงทางเพื่อ มีรถสัญจรไปมานะครับ ส่วนของของเราก็นู่นนะครับไว้ ข้างหลังป่ากล้วยตรงนั้นนะครับเพราะรถเลี้ยวมาไม่ได้นะครับตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ที่ เราเก็บของนะครับ นี่นะครับผม มาจอดรอรถทัวร์ครับ
ต้องกราบขออภัยด้วยครับในความไม่สะดวก
โอเคครับเดี๋ยวไปหาซื้อน้ำดื่มก่อนครับ โอเคครับหลังจากที่เรารอ รอ รอมาหลายชั่วโมงนะครับผม <laughs> นั่งรอรถจนพูดเพี้ยนหมดแล้วนะครับ โอ้
ลิ้นพันกันครับช่วงนี้
<laughs> ลิ้นพันกันหมดแล้วนะครับนั่งรอรถ นะครับ
โยพาเล่น
มาแล้วนะครับผม ยาวมาแล้วนะครับ มายาวมาโอ้ โอเคนะครับเดี๋ยว ขอไปเอาผานก่อนนะครับผม โอเคครับ ทำการขึ้นก่อนนะครับผม โอเคขึ้นเสร็จแล้วครับเดี๋ยวขอยกของขึ้นก่อนนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราก็ขึ้นเสร็จแล้วนะครับผม
โยบอยเฮ้ยโยบอยเฮ้ย บาทบาทบาท ครับผม ครับครับ
โชเฟอร์คนเก่าคนเดิมนะครับ โชเฟอร์ประจำตำแหน่งแล้วครับช่วงนี้ <laughs> โชเฟอร์รถพ่วงประจำตำแหน่งแล้ว <laughs> นี่ ไดกับปัวบ่
โอเค
สูงบ่มือน่ะ รึดพังรึดแน่นพัง
เป็นพ้องเหรอ
หน่อย ให้คันเข้าไม่ใช่คันออก ไม่
โทษครับ
โอ้ย เบื่อนุกับเบื่อนุกับมักปรับ
ครับ อันนี้เสียบเสียบเนาะเลยไอ้นู่
<laughs> ไปโอเคแน่นละ รถเราล่ะ
อ๋อน้องห้อยเนาะ
แน่นละ
ได้เช็คดารถเกียร์รถ
ไป
<laughs>
นะตอนนี้เรา ทำการขึ้นรถแล้วนะครับผม โอ้ รถคือสูงแท้ โอ้เปื่อนรถเขาแล้วนะ <laughs> เอาใส่โชเฟอร์ไปใส่ละหายโชเฟอร์ โชเฟอร์ไม่ได้ไปวะนะ
โชเฟอร์กำลังตรวจเช็คความเรียบร้อย เออ
สรุปยัง
อันนึงแสดงยังไหม เนี่ย
โอเคออกเดินทางแล้วนะครับผม ไปแล้ว นะครับ
ใส่ เปียกๆนี่ มาจ้ะ
มันปรับลุงเลยท่าโต
ตรงนี้แล้วเนาะ
ฮะ
ไปเด้อ
โอเคเจอกันจุดหมายปลายทางนะครับผม
ถึงไหน ยังไม่ได้ไปวันนี้
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ
ย้ายย้ายอีกเที่ยวนึง
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ย้ายแล้วนะกำลัง